เวลาไปใส่บาตรนะครับพอใส่เสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะฮะหลวงพ่อหลวงพี่ก็จะให้พรญาติโยมกันเนาะ
ค่ะ ถูก
คือปกติเนี่ยให้พรนานไหม
คือก็แล้วแต่รูปนะคะบางรูปก็นานบางรูปก็สั้นแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ เพราะส่วนใหญ่เวลาอยู่กลางแจ้งเนี่ย
ค่ะ
หลวงพ่อก็แบบว่าก็กลัวว่าญาติโยมเนี่ยเหมือนกับว่าก้มลงไปนั่งอยู่ที่พื้นเนาะก็แบบว่าจะเมื่อยเกินไปนะครับก็อาจจะให้พรแบบไม่ได้ยาวมากแต่มาดูหลวงพ่อรูปนี้นิดนึงคุณผู้ชมครับหลวงพ่อให้พรนาน3
อ๋อ
นาที <laughs> แล้วลีลานี่เด็ดไม่แพ้ใครเลยทีเดียวคุณผู้ชมไปดูภาพพร้อมกันครับ
ค่ะ
นะที่ให้พรยาวเดี๋ยวลูกตั้งใจนะพร้อมกันนะจะโยมนะตามบุญสตาญาติโยมนะจ๊ะ มองเฮ็ดบุญ มาลงทุนเฮ็ดบุญไว้ สร้างข้างไป สวรรค์ก่อนนี่นานรกสัพพิติโยวัจตุตปโลกวินาศตุมาเทปะวันตลาเจตเกติกาจุกังปะวังพิวันตนันเดเลนตินิยังพุทธปจายโน จันทโลธรรมวัฏติอายุวันโนตุกัง
เป็นยังไงบ้าง
โอ้โหคือตอนแรกนี่เกริ่นรู้สึกว่าจะนานแน่ๆเลยล่ะ
โอ้โหหลวงพ่อมาแนวหมอลำเลยทีเดียวนะเขาบอกหมอลำหรือเปล่าหรือว่าเป็นการแหล่ครับ
เออ
โอ้โหคือเป็นเหมือนเจ้าของร้านขายผลไม้ที่ตลาดไทยนะเขาก็เหมือนใส่บาตรหลวงพ่อรูปนี้นะฮะหลวงพ่อก็แบบว่าเหมือนกับว่าให้พรครับปกติเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่พระที่มารับบิณฑบาตนะฮะก็จะให้พรไม่นานเพราะว่ายังมีญาติโยมอื่นๆเนี่ยต่อคิวอีกเยอะใช่ไหมครับ
ถูกกสัพพีติโยวิวันชันตุสัพพโรโตคือไม่นานอ่ะแป๊บเดียวจริงๆ
นี่
พอรู้ว่าอายุวันโนสุขังพระร่างเสร็จแล้ว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวหรือว่าบางคนก็อาจจะกรวดน้ำตามไปด้วยนะแต่สำหรับหลวงพ่อรูปนี้โอ้โหเหมือนเกริ่นไว้กับญาติโยมบอกเลย
ค่ะ <laughs>
บอกว่าเดี๋ยวหลวงพ่อจะให้พรนานหน่อยนะ
อ่า อ๋อบอกไปแล้วนะ
แต่ไม่ได้บอกว่าจะให้พรรูปแบบไหนนะครับ
ค่ะ
พอให้พรเท่านั้นฮะ ญาติโยมที่นั่งลงไปกราบไหว้ตรงนั้นเนี่ยเหมือนแอบยิ้มแอบขำกันด้วยนะครับหลวงพ่อเนี่ยบอกว่าเป็นการเชิญชวนญาติโยมมาทำบุญกันเยอะๆเพื่อเป็นการเปิดทางไปสู่สวรรค์และก็ปิดประตูนรกหลังความตายนะครับ นี่ญาติโยมก็อมยิ้มนะครับบางคนแอบขำด้วยเพราะว่าไม่เคยเจอพระรูปไหนที่ให้พรแบบนี้มาก่อนนะครับ คลิปนี้นี่ถูกโพสต์ใน TikTok นะครับเขาก็เขียนบรรยายบอกว่ามารับพรกันค่ะขออภัยที่ขำจะบาปไหมคะ
เออ
โอ้เอามาพูดตอนนี้แอบขำไปแล้วสินะหลังคลิปนี้ถูกโพสต์ในโลกออนไลน์ครับก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเลยบอกว่าสงสัยหลวงพ่อเคยเป็นหมอลำเก่าแน่ๆเลย
อ่า อ๋อคือเอาจริงๆนะคือคุณผู้ชมที่ชมใน YouTube เนี่ยคิดเหมือนกันเลยเขาบอกว่าเหมือนกับหมอลำเลยคุณแมวเหมียวบอกเหมือนหมอลำเลย
<laughs> บางคนบอกว่าไม่ติดว่าบวชมาก่อนนะตอนนี้เป็นพระเอกหมอลำไปแล้วสาธุนะบางคนก็แซวหลวงพ่อครับบอกว่าบิณฑบาตตอนเช้ากลับไปถึงวัดฉันเพลพอดีครับหลวงพ่อ
อ่า
นึกออกไหมว่าสมมติว่ามีญาติโยมเนี่ยมาใส่บาตรกันทั้งตลาดเนี่ย
ค่ะ
หลวงพ่อนี่ต้องแหล่ต้องร้องหมอลำแบบนี้ทุกๆคนเลยเลยเดียวเหรอ ทางอีสานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการแหล่
<laughs>
นี่แห
อ๋อเราก็ไม่รู้เนาะ
ล่เทศนานะเป็นการให้พรอีกแบบหนึ่งฟังแล้วก็คือเจตนาดีนะครับคนอีสาน
อ๋อ ค่ะ
confirm
นี่บางคนมาแซวใหญ่เลยนะบอกอีกหน่อยจะเต้นละ <laughs> คือบางคนไม่เคยเจอไงไม่เคยได้ยินแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างคุณซอมบี้บอกเหมือนสวดพานยักษ์เลยอ่ะ
อ๋อ
คือแต่ที่กรุงเทพไม่มีแบบนี้นะ
เนี่ย ไม่มีนะแต่เอาจริงเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาก็คอมเมนต์กันในทิศทางเดียวกันว่าก็ไม่ผิดอะไรนะก็เป็นสีสันนะเพราะว่า
ค่ะ ไม่ผิด ค่ะ
ดูหลวงพ่อตอนที่เหมือนแหล่หรือร้องหมอลำออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างสำรวม นี่
เนี่ยค่ะอาสาธุเอาบุญมาฝากกันนะคะ
สาธุ